เนื่องด้วยฝนตกเนื่องด้วยเราไม่ทำอะไรเลยต้นนี้นะทุกคนช่วง สงกรานต์น่ะนะทุกคน ใบร่วงหล่น ถามว่าวิบไหมก็มันก็ปี๊ดนิดหนึ่งนะคะทุกคนว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วก็ก็มาให้น้ำคืนนั้นวันที่สิบเจ็ด เมษา เที่ยวสงกรานต์กลับมาก็มาให้น้ำต้นนี้วันนี้มาอัปเดตนะคะทุกคนอัปเดตต้นนี้นะต้นนี้ก็คือนี่ไงใบทุเรียนเรา กำลังค่ะ นี่ค่ะ นี่ยอดตรงนี้ก็คือขึ้นมาเลยเขาเรียกเม็ดข้าวสารนะยอดทุเรียนเขาจะเรียกเม็ดข้าวสารคือมันแตกเม็ดข้าวสารนะทุกคนแต่กิ่งพวกนี้เราว่าจะตัดตัวนี้แหละ แต่ก็ อ๋อจะคงคงตัดแหละตัวนี้ตัวนี้คงตัดนะ แต่คงจะไม่ตัดวันนี้ เดี๋ยวกลับมาจากกรุงเทพก่อนเพราะว่าจะไปกรุงเทพนะทุกคนนะไปกรุงเทพ ก็จะตัดแต่งกิ่ง เมื่อก็เร่งปุ๋ยให้ปุ๋ยมันหน่อยแล้วก็มาดูต้นนี้ ต้นนี้เป็นอย่างไรเออต้นนี้เราเอาปูนขาวนะเอ้ยเอาปูนกินหมากปูนแดง ครอบไว้เลยตรงนี้ค่ะทุกคนครอบไว้อ๋อนี่นี่เป็นถุงพลาสติกนะ หลังจากตัดตัดแผลมันอะ เออหลังตัดตัดแล้วเป็นแผลแล้วตรงนี้หญ้านี่จะไม่ทำอะไรมันแล้วให้มันเป็นพี่เลี้ยงให้มันแบบว่าทะทะเยอทะยานของมันเองอะทุกคนปีที่แล้วเราล้างรากมันนะตรงนี้แต่ปีนี้จะปล่อยให้มันอยู่แบบนี้เนาะช่วงหน้าแล้งอะทุกคนเนี่ยเห็นไหมทีนี้เราก็เอาปูนมาโปะเราก็ ให้ปูนมันจับติดตรงนี้เลยเนี่ยเออช่างมันเนาะก็ปล่อยมันไปก่อนช่างมันนะคะอันนี้ถุงปูนนะมันเป็นถุงนะคะถุงใส่ปูนแล้วก็ใส่น้ำมันก็จะเหนียวเหนียวใช่ไหมคะมันถูกน้ำแล้วเราก็โปะลงไปตรงนั้นเลยมาดูวันนี้ใบมันเขียวค่ะทุกคนแล้วก็มียอดตรงนี้ขึ้นมาด้วยนี่นี่นี่ตรงนี้ค่ะดูก็คงจะมีโอกาสนะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ใส่ใจมันอะไรเยอะแล้วปล่อยมันให้มันแบบ ดูแลกันเองอะไรอย่างนี้กับพืชพวกนี้มันจะชิงกันเกิดนะแต่เราก็ต้องปล่อยมันเป็นแบบนี้ไปก่อนนะทุกคนอันนี้เราก็มาอัปเดตต้นทุเรียนที่มีปัญที่มีใบร่วงหล่นช่วงสงกรานต์ที่มันขาดน้ำอย่างหนักอะไรประมาณนี้นะคะต้นนี้กำลังแตกยอด หลังจากเรา ตัดไปได้อาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน ตัดยอดมัน ทาปูนอยู่ตรงโน้นมีปูน นะคะ นี่ก็คืออัปเดตดูนะคะทุกคน นี่ แต่ว่าถ้ายอดพวกนี้ ยอดแบบนี้ต้องดึงออกนะดึงออกมันกินปุ๋ยค่ะทุกคนมันกินปุ๋ย นั่นปูน ปูนนะปูนแดงปูนกินหมาก นี่แบบนี้ต้องดึงออก เนาะ การใส่ใจทุเรียนแบบนี้ต้องดึงออกค่ะทุกคน นะถ้าเราเอากรรไกรมาเราก็จะ ตัดพวกนี้ ตัดพวกนี้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้ามันลิได้อย่างนี้เราก็ลิไป นะ ลิไปเพื่อไม่ให้มัน มีเยอะๆอ่ะ มีเยอะมันก็จะ เปลืองปุ๋ยเองเนาะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ต้นนี้สวยนะถ้าพูดถึงว่าสวยนะ สวยอยู่ถือว่าสวยโอเค แล้วก็มันอยู่ใกล้บ้านด้วยมันใกล้น้ำด้วยนะตรงนี้น้ำบ่อน้ำโอ่ง การที่เราปลูกทุเรียนนะ เราไม่ใช่มืออาชีพ แต่เราเรียนรู้ที่จะเป็นมืออาชีพก็ต้อง ต้องศึกษาแล้วก็ อ่า เข้าใจมัน ถ้าแบบนี้อ่ะมันกินปุ๋ยเราก็เอามันออกไป ถ้าเป็นกรรไกรก็จะเอากรรไกรนะทุกคน ถ้าไม่เป็นกรรไกรก็แบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ได้อยู่เนาะ แค่ต้นสองต้นนะที่เรามี ก็ไม่ต้อง อ่า ซื้อกรรไกรหรือว่าเอามีดคมๆเฉือนเฉือน นี่วันก่อนที่ว่า อ่า ตัดออกมากองไว้ตรงนี้ กลัวเชื้อพวกไวรัสต่างๆ เชื้อท็อปเชื้ออะไรลงก็ต้องเอาออกมาห่างๆ นะคะ ตรงนี้ก็นั่นแหละคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ที่ได้ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะเนาะ ก็การดูแลทุเรียนแล้วก็อัปเดตต้นมันหลังจากตัดยอดไปนะทุกคนก็เราก็มีกิ่ง พวกนี้เราก็ต้องเก็บมันออกขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน